สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องทองพูนครับ มาพบกับบ่าวโทนคนเก่าคนเดิมครับ กับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งแบ้ ครับเดี๋ยวสิพามาเบิง อาหารเช้าครับ ที่ น้ากับแม่เพิ่นได้เตรียมไว้ให้ ถ้า ทีมงานรถตู้เนาะครับเนาะทีมงานหมอลำ เนี่ยครับ เครื่องต้มยำ แจ่วครับ น้ำพริกครับ
ป่นปลาทู
อันนี้ก็เป็น เครื่องในครับ
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บครับเสียต้มแซ่บ อีกแกงหน่อไม้ส้มครับ
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
ใส่ไก่ครับนี่ เรียบร้อยครับ
มาถือทำไม
หนึ่งข้าวเหนียวครับ โอ้ยกำลังหอนๆเลย มีแต่แนวเป็นตาแสบครับมื้อนี้ กับบรรยากาศที่ สุดยอดครับ
บ่อ่อนเลยวัน
บรรยากาศดีดีครับ
บ่แม่นบ่อนเฮาซีกลับนั่นเฮาค่อยหนีเอาน้ำไปท่วมอีกนะวันแก้ว
นี่แม่ครับ สวัสดี FC ดี
สวัสดีค่ะ
นี่นาแก้วครับ เป็นแม่ของน้องฝนเนาะครับเนาะ ผู้ใดคือทอดน้องฝนกับเบิ่งแม่เพิ่นไปก่อนก็ได้ครับ ทีมงานรถตู้มาฮอดก็สิได้กินข้าวกันเลยนะครับเนาะก็บ่ต้องมาเฮ็ดกับข้าวอีหยังอีกเพราะว่า ได้เตรียมการไว้ให้หมดแล้วครับ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บครับ บรรยากาศดีดีครับ ทีมงานหมอลำครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดสิมาพักผ่อนอยู่นี่ก็ ฮ่มไม้หลายครับ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีหม้องนอนเนาะครับเนาะ
กินมันหลายอย่าง
คู่สากะ เย็นเย็นครับ เอาเป้ไปผูกนอนสบายๆเลยครับ แดดบ่มีครับมื้อนี้คิดว่าน่าจะ อากาศแบบนี้หมดมื้อครับ คืนนี้ก็น่าจะ ลุ้นกันครับว่าจะมีฝนบ่เนาะครับเนาะเพราะว่า พยากรณ์อากาศเพิ่นก็ว่ามีพายุเข้าครับ พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ก็ถ้าเบิ่งว่า สาวน้อยเพชรแพงมาเล่นคืนนี้สิ ราบรื่นบ่ แต่ว่าผู้คนก็ เตรียมสิไปเบิ่งหมอลำ ที่ โรงเรียนมัธยมโพนค้อคืนนี้หลายครับ บ่าวโทนขี่รถกลับมาก็ผ่านหน้าโรงเรียนครับ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านอยู่แล้วเนาะครับเนาะก็ เห็นร้านค้าเพิ่นก็มาตั้งกัน ในถนนทางเข้าโรงเรียนนั่นเต็มแล้วครับร้านค้าเพิ่นก็ได้เข้าพื้นที่แล้ว ฝนตกแต่ว่าบ่จื้นครับ เพราะว่าสนามโรงเรียนเพิ่นมันเรียบเป็นหญ้าครับ เป็นเดินดีดีแต่ว่าบ่าวโทนบ่ได้จอดถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่าตอนขี่รถมานั่น ฝนยังรินฝนยังลงเม็ดอยู่ครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ทานหน่อไม้ดองขาวนั่นเฮาสิซาวน้ำมันเลย
ก็ นะครับ ให้แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารครับ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่ง ด้านหน้าครับ ครับ ของก็ น่าจะเข้ามื้ออื่นครับ ของที่ช่างเพิ่นสั่งเข้ามาเนาะครับเนาะเพิ่นว่า ของสิเข้ามื้ออื่น นะครับ สำหรับ FC ที่บอกว่า คอกงัวกับพื้นที่บ้านมันใกล้กันเกินไปบ่ ก็คือว่าบ้านนี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เฮ็ดแล้วหรือว่าใกล้สิเสร็จเราก็สิมีการโยกย้ายคอกงัวอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ อาจสิย้ายไปไว้หม้องรกเฟืองครับ ก็สิขยับรกเฟืองออกไปไว้ขยับไปอีกครับ เพราะว่าพื้นที่ตอนนี้ก็ เหลือไว้ให้ช่างเพิ่นได้ เตรียมของเตรียมงานเตรียมหยังของเพิ่นเนาะครับ ฝาก พ่อแม่พี่น้องครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากช่องทองพูนแบน้อยน้องอุ๋งอิ๋งไว้ เป็นอีกหนึ่งช่อง ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับ เข้ามากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวโทน สิได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ ว่า ชีวิตของ สัตว์เลี้ยงคู่บารมีน้องอุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิเป็นทองพูนทองท่าน บ่ว่าสิเป็นโรนัลโดหรือว่าตูหลู เพิ่นใช้ชีวิตจั่งใดความเป็นอยู่จั่งใด ก็สิได้เบิ่งผ่านช่องนี้แหละครับ ในแต่ละมื้อเนาะครับเนาะเช้าแลง มื้อใดวันหยุดก็สิได้เบิ่งหลายคลิปแหน่ มื้อใดทำงานก็สิได้เบิ่งน้อยแหน่แต่ว่าได้เบิ่งครับได้เบิ่งทุกมื้อครับได้เห็นความเคลื่อนไหวทุกมื้อเนาะครับ การทำไอ้สร้างเรือนสร้างบ้าน ของช่างเป็นจั่งใดผมก็สิได้ถ่ายเบิ่งคร่าวๆเนาะครับเนาะรายละเอียดเนี่ย พวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมสิบ่เจาะจงลงไปเด้อครับเด้อปล่อยเป็นหน้าที่ของศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นครับ แต่ว่าคร่าวๆที่ผมสิถ่ายให้เบิ่งคือว่ามื้อนี้ช่างเพิ่นเข้าบ่ ช่างเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ ช่างเพิ่นได้ ฮอดไสแล้วประมาณนั้นครับ ส่วนรายละเอียด เล็กๆน้อยๆคือ มันก็ สิเป็น ส่วนสำคัญของเพิ่นเนาะครับเนาะผมก็บ่อยากสิไป ล่วงล้ำเพิ่นปานใดนะครับก็ ขอโทษขออภัย FC เด้อครับที่ว่าบ่ได้ถ่ายเจาะจงให้เบิ่งแบบละเอียดนะครับ ครับ บรรยากาศครับ แดดบ่มีครับ แต่ว่าลมก็นิ่งครับมื้อนี้บ่มีลมครับ เพราะว่าเมื่อคืนลมมาหลายแล้วครับ ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ แถวบ้านเขาเอิ้นแหลวครับ เนี่ย มาหากินนกกินไก่น้อยครับ สองโตครับ น่าจะเป็นคู่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นแหลวครับ แถวบ้าน เป็นตระกูลเดียวกันกับนกอินทรีครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู
เอาบ่ทันได้ซิม
ตำแจ่ว
พ่อใหญ่เอกเพื่อบ่สุกก็สิไปเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้มันดี
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับ
เดี๋ยวสิซีมให้เบิ่งนี่
เมนู เสร็จแล้ว
แซ่บแล้วแกงหน่อไม้ส้ม
มาเด้อมาเด้อมาแซ่บ
ก็สิหยวกนำครับ
แกงหยวกตอนบ่าย
ก็สิได้แกงหยวก หยวกก็สิแกงคือกันครับ แกงใส่ไก่
แกงหยวก
เอากระด้งอันนี้เนาะเอ้ย
ต้มปลาคอใหญ่ใส่ไข่มดแดง
นี่ครับ
เปลี่ยนกระด้งใส่เขาก่อน
ลวกผักตำแจ่ว
ตำป่นปลาทู
หอมหอมครับ หอมปลาแดก
ตำป่นปลาทูก่อน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทน คนเก่าคนเดิมครับ สวัสดีครับ